กันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูนะครับ มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะครับ เป็นนิทานที่คุณครูสร้างเอง น่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจครับ
เยี่ยมมาก แต่ก่อนที่จะไปฟังนิทาน คุณครูมีกติกา2ข้อ ง่ายๆ ข้อแรก ไม่คุยกันเสียงดัง ข้อที่2
ห้ามลุกออก
ถูกต้องห้ามลุกออกจากที่นั่งทำได้ไหมครับ
ได้
ทำได้ไหมครับ Attention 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 1 2 3 4 sit sit and keep quiet พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
อมมะนาวชุด พร้อมไหมมีเสียงแล้วนะ นิทานเรื่องดาวกับแกงเขียวหวานของยายแก้วนะครับ นานมาแล้วนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย มีเด็กหญิงชื่อดาวนี่คนนี้เขาชื่อดาวนะ เธอชอบเล่นหมากเก็บกับเพื่อนๆนี่เขาล้อมวงเล่นอะไรกันครับ
มาเล่นก้อนหิน
เล่นหมากเก็บหมากเก็บก็คือก้อนหินแล้วเอามาโยนโยนโยนนะครับ เล่นกันด้วยกัน ดาวจึงเดินไปที่บ้านยายแก้วพร้อมกับเพื่อนๆนี่ดาวเขาไปไหนครับ ไปบ้านยายอะไร
บ้านยายแก้ว
ยายแก้ว ยายแก้ว บ้านยายแก้วเนี่ยเป็นบ้านไม้ ยกพื้น เธอและเพื่อนกำลังไปหายายแก้วเพื่อขออะไรกิน นี่บ้านยายแก้วเป็นยังไงครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่เป็นบ้านอะไร
บ้านไม้
บ้านไม้ยกพื้นสูงด้วยนี่เห็นไหมครับ
ครูบอกค่ะขนาดบ้านเป็ด
ฟัง วันนี้ยายแก้วทำแกงเขียวหวานไก่หอมๆพร้อมข้าวสวยร้อนๆรอไว้ แกงอะไรครับ สีเขียวๆแกงเขียวหวานไก่หอมๆเลย
แกงหวาน
ยายแก้วต้อนรับดาวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น วันนี้ยายทำแกงเขียวหวานไก่เอาไว้ เจ้าดาวมาช่วยยายกินหน่อยนะ มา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  อยากกินไหมครับ อยากกินอ้าปาก ชุบอ้าปากอ้ำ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 อร่อยไหมครับ อร่อยอีก อ้ำอ้ำอร่อยไหมครับ ดูต่อ ดาวตื่นเต้นมากและตอบว่าขอบคุณค่ะยายหนูหิวมากเลยหิว หิวเด็กทำหิวเร็วหิวไหมครับ
หิว
หิว ยายแก้วจัดจานแกงเขียวหวานให้แกงเขียวหวานไก่ให้ดาวแล้วกางโต๊ะที่สวนหลังบ้านสำหรับนั่งกิน เขากินกันที่ไหนครับ
เปิดยอ
สวนหลังบ้าน ดาวกินแกงเขียวหวานอย่างอร่อยอร่อยทุกคำที่กินทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและมีความสุข มีความสุขไหมยิ้มแย้มแจ่มใสไหมครับ อร่อยจังเลยค่ะยายดาวกล่าวอย่างจริงใจหนูอยากกินแกงทุกวันเลยเด็กๆอยากกินทุกวันไหมครับ
ยาว
ยายแก้วยิ้มยิ้มสิ ยายแก้วยิ้ม ดาวโดนลูบหัว เจ้าดาวจ๋ามาบ้านยายเมื่อไหร่กินได้ตลอดเลยนะจากวันนั้นดาวก็มาช่วยยายแก้ว
ออกก่อน
และกินแกงกับยายในทุกๆวันตอนเย็นนะครับ
ออกก่อนนะต้นไม้
ความสุขของดาวคือการได้กินแกงแสนอร่อยและได้เล่นเกมกับเพื่อนๆในทุกๆวัน
ก่อนนะต้นไม้ ต้นไม้
ปล่อยเงินเข้าไปความสุขของดาวคืออะไรครับ ได้อะไร
ไปเลย
ได้กินแกงแสนอร่อยและได้เล่นเกมกับเพื่อนในทุกๆวัน จบแล้วผู้แต่งนายเดชปรีดา เพ็ญประชุมก็คือคุณครูนั่นเองนะครับคำถามคือ ในนิทานเด็กหญิงมีชื่อว่าอะไรครับ
ไม่ได้
อ้าว เด็กหญิงอะไรเนี่ย เด็กหญิงดาวปรบมือให้แก้มครับปรบมือ เด็กหญิงดาวเขาชอบเล่นอะไรครับ
ไม่มา
หมากอะไร
มา
หมากเก็บปรบมือหมากเก็บคือการทำไงครับโยนหินนะครับโยนหินเป็นวัฒนธรรมการเล่นของไทยชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคุณยายคุณยายเขาทำแกงเขียว
ว้า
หวานน่ารับประทานไหมครับ และดาวมาทำอะไรที่บ้านคุณยายครับ
ไม่เกี่ยว
มากินแกงเขียวหวานดาวมีความสุขไหมครับ
ไม่
มีความสุขเพราะว่า
ได้กินแกงเขียวหวาน
ได้กินแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยดาวมีความสุขเพราะว่าได้กินแกงเขียวหวานและได้เล่นกับเพื่อนๆทีนี้ คุณครูอยากถามว่า เด็กๆแต่ละคนชอบทานอาหารอะไรกันบ้างครับ ยกมือ บอลมาเชิญมาข้างหน้าครับ ดาวเนี่ยเขาชอบทานแกงเขียวหวาน บอลชอบทานอะไรครับ
หมูกระทะ
หมูกระทะปรบมือให้บอลครับ คนต่อไปใครอยากตอบยกมือ เฟเฟมา
ไม่ได้
เฟอยากทานอะไรครับ เฟชอบทานอะไร What is your favorite food? ชอบทานอะไรครับ
หมูกระทะ
หมูกระทะเหมือนกับน้องบอลเลยเหรอ โอเคปรบมือ ใครอยากตอบอีกยกมือ
หมู
ปกป้องดีกว่า มาปกป้อง ปกป้องชอบทานอะไรครับ
หนูชอบกินพะโล้
พาโลพาโลเนี่ยเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อย มีอะไรครับ
มีไข่
มีไข่ มีอะไรอีก
หมู
หมู ปรบมือ คนต่อไป ยกมือ พอใจค่ะ พอใจ พอใจชอบทานอะไรคะ
เป็น
ฮะ
ชาเขียว
ชาเขียวเหรอ
ชาเขียว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ปรบมือให้พอใจครับ คนต่อไปยกมือ เลิฟมา เลิฟชอบทานอะไรครับ หมูกระทะเหมือนบอลแล้วก็เหมือนเฟเลย ปรบมือ ใครอีก ใครอยากทาน ใครยังไม่ได้ตอบ บูมมาครับ บูมชอบทานอะไรครับ ฮะ สุกี้เส้นใหญ่ ปกป้อง กติกาครับ นั่งให้เรียบร้อย สุกี้เส้นอะไรนะครับ
ไม่เป็นไร
สุกี้เส้นใหญ่ ปรบมือให้น้องบูมครับ คนต่อไปเต้ย เต้ยชอบทานอะไรครับ
ไม่ถึงเธอได้
ชอบทานอะไรตอบสิ
ไหน
หมูกระทะเหมือนเพื่อนเลยปรบมือ ขนมจีบ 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 ซาลาเปา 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 ขนมเปี๊ยะ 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 ปลาท่องโกะปลาท่องโกะปลาท่องโกะข้าวต้มมัด อมมะนาวชึบ กติกาคืออะไร กติกาคือให้นั่งอยู่กับที่ไม่ให้นอน กติกาคืออะไรเต้ย เต้ยครับ หลับตาสมาธิ One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Put your finger up, put your finger down, put it on your eyes. Eye. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Put your finger up, put your finger down, put it on your ear. Yeah.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Put your finger up, put your finger down. Now let's wave goodbye. Bye bye.